นวัตกรรมยุคใหม่ สื่อสารออนไลน์โซเชียล ค้นหาแกนนำผู้เด็ดเดี่ยว มารวมหนึ่งเดียว ตำรวจร่วมดูแล รอยัลไทยโปลิส ยุคจุดประกายให้ความคิด เครือข่ายไซเบอร์มาร่วมชิด ร่วมแก้ปัญหาให้เร็วทันใจ เสริมสร้างด้วยรากฐาน โรงพักบริการอย่างเข้าถึง ไซเบอร์วัคซีนมุ่งคำนึง ตำรวจที่พึ่งของประชาชน ไซเบอร์